同学们好 สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับ老师อายนะคะ คุณครูปิยวันตาคำแสงนะคะเนาะ กับนักเรียนชั้นม.4 นะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราจะขึ้นบทที่ 6 นะคะ 第六课นะคะ ในหนังสือเรียนสัมผัสภาษาจีนของนักเรียนนะคะ ในหน้าที่นะคะ 67页นะคะ 67 หน้าที่ 67 นะคะเนาะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลย 开始นะคะ 第六课 第六课นะคะ บทที่ 6 我的家 我的家นะคะ คือบ้านของฉันนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยค่ะ คำแรกไปกิจกรรมอุ่นเครื่องนะกันเลยนะคะ หน้าที่ 68 นะคะ 68 นะคะ ในหนังสือเรียนของเราเนาะ มาดูว่ามีสิ่งของอะไรบ้างที่เขาพูดถึงนะคะ คำแรกค่ะ 桌子ค่ะ 桌子โต๊ะนะคะ ต่อไป 椅子椅子เก้าอี้นะคะ 书柜书柜นะคะ ชั้นวางหนังสือ 灯灯ไฟ 沙发沙发โซฟานะคะ 床床เตียงนะคะโอเค ต่อไป โอเคค่ะ ต่อไปเมื่อเรารู้คำศัพท์เกี่ยวกับอุปกรณ์ในห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมารู้เกี่ยวกับทิศทางค่ะ ข้างบนเรียกว่า上面上面นะคะ ด้านข้างบนนะคะเนาะ里面里面นะคะ ข้างใน下面下面ข้างล่าง旁边旁边นะคะ ข้างๆนะคะเนาะ ต่อไปเราจะมาเราจะเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ เกี่ยวกับทิศทางในภาษาจีนนะคะเนาะ ข้างบนเรารู้แล้วก็คือคำว่าช่างถูกไหมคะ ข้างล่างก็คือ下ใช่ไหมคะช่างบน下ล่างนะคะ ต่อไปซ้ายภาษาจีนจะเรียกว่าจั่วนะคะ ซ้ายโย่ขวานะคะ ต่อไปไหว้นะคะไหว้นะคะ จะแปลว่าข้างนอกนะคะไหว้เมียนนะคะ จะแปลว่านอกนะคะ เติมคำว่าเมียนเข้าไปข้างในได้นะคะหลี่เมียนนะคะ ข้างในเมื่อกี้ก็คือคำนี้เนาะหลี่นะคะ ก็คือข้างในนะคะหลี่ก็คือในนะคะเฉียนข้างหน้าเฉียนข้างหน้านะคะ ต่อไปเฮ้าข้างหลังค่ะ เด็กๆเขียนเพิ่มลงไปในหนังสือด้วยนะคะ เราจะได้มีคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะเนาะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของทิศทางเพิ่มเติม ต่อไปเราจะมาทำแบบฝึกหัดข้างล่างกันเลยนะคะ书在桌子นะคะ书在桌子หนังสือใช่ไหมคะ书在桌子桌子ก็คือโต๊ะ หนังสืออยู่ตรงไหนของโต๊ะคะ อยู่บนใช่ไหมคะ บนก็ใส่คำว่าอะไรคะช่างเมียนนะคะช่างเมียน นะคะ ต่อไป铅笔在铅笔盒นะคะ铅笔ก็คือดินสอนะคะ铅笔盒ก็คือกล่องดินสอนะคะ ดินสออยู่ตรงไหนของกล่องดินสอคะ อยู่ข้างในนะคะ ก็ใส่นะคะ里面นะคะ ต่อไป钥匙在桌子นะคะ钥匙ก็คือกุญแจนะคะ กุญแจอยู่ทางไหนของโต๊ะคะ อยู่กุญแจอยู่ตรงนี้ใช่ไหมลูก กุญแจ钥匙อยู่ข้างล่างโต๊ะใช่ไหมคะ ก็เรียกว่า下面นะคะ下面นะคะ ต่อไป灯นะคะ灯在อะไรของ书柜คะ书柜ก็คือชั้นวางหนังสือนะคะเนาะ书อยู่ตรงไหนของ书柜灯อยู่ตรงไหนของ书柜คะไฟอยู่ตรงไหนของชั้นวางหนังสือคะอยู่ข้างๆใช่ไหมคะ ก็เรียกว่า旁边นะคะ旁边นะคะเราจะเขียนพินอินให้นะ书在桌子นะคะเด็กๆจะได้ฝึกอ่านเนาะ书在桌子上面นะคะหนังสือข้อแรกนะหนังสืออยู่บนโต๊ะถูกไหมคะต่อไป铅笔นะคะ在铅笔盒ดินสออยู่ข้างในของกล่องดินสอนะคะ ต่อไป钥匙นะคะ钥匙กุญแจ在桌子นะคะกุญแจอยู่ด้านล่างของโต๊ะนะคะ ประมาณนี้นะคะเนาะอย่าลืมไปฝึกอ่านนะคะคำศัพท์นะคะ แล้วก็เขียนคำศัพท์ให้เราช่วยด้วยนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดหน้านี้เนาะโอเคค่ะ ต่อไป接下来นะคะ生词คำศัพท์นะคะ หน้าที่ 69 นะคะ69页นะคะคำแรกค่ะ在在อยู่哪哪ที่ไหน沙发沙发โซฟา旁边旁边ข้างๆ钥匙钥匙กุญแจ椅子椅子เก้าอี้下面下面ด้านล่าง钱包钱包กระเป๋าเงิน桌子桌子โต๊ะ上面上面นะคะ ด้านบน ข้างบน眼镜眼镜แว่นตา鼻子鼻子จมูกโอเคค่ะ ต่อไปเรามาเข้าสู่บทสนทนากันเลยนะคะ69页หน้าที่ 69 นะคะ มี2คนคุยกันค่ะ คนหนึ่งคือชวนลี่กับมาม่านะคะ ชวนลี่พูดว่า妈妈我的汉语书在哪儿妈妈ก็คือใครคะ แม่我的汉语书汉语书ก็คืออะไรคะ หนังสือภาษาจีนนะคะ 我的汉语书หนังสือภาษาจีนของใครคะของฉันใช่ไหมคะ在哪แปลว่าอยู่ที่ไหน นะคะแม่ก็ตอบว่า在沙发旁边在沙发旁边旁边ก็แปลว่าข้างๆถูกไหมคะ沙发ก็คือโซฟานะคะอยู่ตรงไหนคะอยู่ข้างๆกับโซฟานะคะข้างกับโซฟา นะคะเนาะต่อไปค่ะ我的钥匙在哪钥匙ก็คือกุญแจ我的钥匙在哪กุญแจของฉันอยู่ที่ไหนนะคะ แม่ก็ตอบว่า在椅子下面在椅子下面นะคะ椅子ก็คือตรงไหนคะ เก้าอี้ถูกไหมคะ下面ก็คือ ด้านล่างนะคะอยู่ด้านล่างของเก้าอี้นะคะกุญแจอยู่ด้านล่างของเก้าอี้นะคะต่อไปชวนลี่ก็ถามว่า我的钱包在哪我的钱包在哪นะคะ钱包ก็คือ กระเป๋าเงินถูกไหมคะ ของฉันนะคะ在哪อยู่ที่ไหนนะคะ แม่ก็ตอบว่า在桌子上面นะคะ在桌子上面นะคะอยู่บนไหนคะ บนโต๊ะค่ะ ต่อไปชวนลี่ก็ตอบว่า ชวนลี่ก็ถามอีกว่า我的眼镜在哪นะคะ我的眼镜在哪眼镜ก็คือ แว่นตานะคะแว่นตาของฉันอยู่ที่ไหนนะคะ在你的鼻子上面นะคะ在你的鼻子上面นะคะ อยู่ตรงไหนคะ鼻子คือ จมูกนะคะ上面ก็คือบนนะคะ你的鼻子อยู่บนจมูกของเธอนะคะอยู่บนจมูกของเธอนะคะแม่หา แว่นตาไม่เจอเนาะ眼镜ไม่เจอนะคะโอเคนะคะอย่าลืมไปฝึกฝนกันนะคะสำหรับบทสนทนาแรกก็จบเพียงเท่านี้เนาะต่อไปค่ะเรามาเข้าสู่นะคะการเรียงประโยคให้สมบูรณ์นะคะในหนังสือเรียนหน้า70นะคะ70页นะคะ70页เนาะ อ่ะ เรามาดูหน้านี้เนาะเราจะมาทำกันเลยนะคะคำแรกค่ะคือคำว่าเตอนะคะแปลว่าอะไรเตอของใช่ไหม 桌子แปลว่าโต๊ะ铅笔นะคะดินสอ下面นะคะ ข้างล่างนะคะเนาะต่อไป หวังลี่นะ คือชื่อหวังลี่เนาะแล้วก็คำว่าใจนะคะแปลว่าอยู่เด็กๆลองมาเรียงประโยคสิคะประธานคือใครคะในนี้ประธาน หวังลี่ถูกไหมคะ อะไรของหวังลี่คะระหว่างดินสอกับโต๊ะหวังลี่เตอเซียนปีใช่ไหมคะแล้วก็อยู่ ฝั่งไหนอยู่ตรงไหนแล้วก็ทิศทางอยู่ด้านหลังสุดนะคะ ก็จากนั้นก็จะเรียงว่าหวังลี่เตอเซียนปี在桌子上下面ถูกไหมคะ ดินสอของหวังลี่นะคะ ดินสอของหวังลี่นะคะ อยู่ที่桌子下面นะคะ บนโต๊ะนะคะ แต่ว่าทิศทางเราจะเอาใส่หลังสุดนะคะ桌子จะมาก่อนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ王丽的铅笔在桌子下面นะคะ ข้อแรกเนาะ ต่อไปข้อที่2ค่ะคำว่าหนานะคะ แปลว่าที่ไหน在แปลว่าอยู่我แปลว่าฉัน手机แปลว่าดินแปลว่าโทรศัพท์มือถือนะคะเตอแปลว่าของนะคะ เราจะมาบอกว่า โทรศัพท์มือถือของฉันอยู่ที่ไหนภาษาจีนว่าไงคะ ประธานขึ้นก่อนเลยค่ะ我ใช่ไหมคะ我的手机ถูกไหมคะโทรศัพท์มือถือของฉันอยู่ที่ไหนก็คือ在哪นะคะมาตอบกันเลย我的手机在哪นะคะ ข้อที่2ต่อไปค่ะ上面ด้านบนนะคะหนีเธอเฉียนเป้านะคะ กระเป๋าเงินนะคะอีจื้อเก้าอี้在แปลว่าอยู่เตอแปลว่าของนะคะอ่ะอันนี้ประธานใช่ไหมคะ ประธานก็อะไรคะหนีเตอใช่ไหมคะหนีเตออะไรคะ สิ่งของที่น้อยกว่า กระเป๋าตังใช่ไหมหนีเตอเฉียนเป้านะคะ在นะคะ เอาสิ่งของมาก่อนแล้วค่อยไอ้ที่ทางอยู่ข้างหลัง椅子上面ใช่ไหมคะ你的钱包在椅子上面นะคะ กระเป๋าสตางค์ของเธอนะคะ กระเป๋าสตางค์ของเธอนะคะ อยู่ที่บนเก้าอี้นะคะ ต่อไปข้อที่4ค่ะ沙发นะคะเนาะ沙发ก็คือโซฟาชูหนังสือ ผังเปียนข้างๆ在อยู่汉语ภาษาจีนนะคะอ่ะตรงนี้เราจะมาหาประธานกันก่อนนะคะ ประธานน่าจะเป็นหนังสือภาษาจีนถูกไหมคะหนังสือภาษาจีนก็คือว่า汉语书ถูกไหมคะ汉语书在นะคะ อยู่ที่ไหนคะ ข้างๆกับโซฟาก็沙发旁边นะคะ汉语书在沙发旁边นะคะ หนังสือภาษาจีนนะคะ อยู่ที่ข้างๆโซฟานะคะ อย่าลืมไปทำใส่สมุดนะคะ เขียนเป็นประโยคให้เรียบร้อยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ